เชิญท่านธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ครับ
ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวานิช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย ขอร่วมอภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามล้านสี่แสนแปดหมื่น ล้านบาท ในส่วนของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และหน่วยงานในกำกับ ได้รับงบประมาณ แปดพันแปดร้อย ล้านบาทเศษ เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ สองพัน ล้านบาทเศษ ดิฉันต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลค่ะ ที่ท่านประเสริฐจันทรรวงทองยังนั่งอยู่ในที่ประชุมในที่สภาแห่งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้รับฟังข้อมูลที่ดิฉันได้นำเสนอ แล้วก็อยากที่จะสนับสนุนให้เกิดขึ้นจริงๆในประเทศไทย ในดิฉันได้ทราบนะคะว่าในส่วนงบประมาณที่ได้เพิ่มขึ้นมานั้นค่ะ ส่วนหนึ่งถูกใช้เพื่อขับเคลื่อนโครงการ Thailand Digital Valley ซึ่งเป็นเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัล มีเป้าหมายเพื่อมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางด้านดิจิทัลแห่งภูมิภาคอาเซียน หรือ อาเซียน Digital Hub มุ่งเน้นให้เกิดการลงทุนในธุรกิจดิจิทัล ควบคู่กับการสร้างสรรค์นวัตกรรมดิจิทัลเชิงพาณิชย์ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอุตสาหกรรมดิจิทัลของไทย ซึ่งถ้าหากเป็นเมื่อก่อนค่ะ ดิฉันเองก็คงจะสงสัยว่าจะคุ้มค่าหรือไม่กับการลงทุน และหากลงทุนไปแล้วจะมีผู้เข้ามาลงทุนและมีเสียงตอบรับอย่างไร เนื่องด้วยรัฐบาลที่ผ่านมาค่ะ ไม่เน้นเรื่องการดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาติมากนัก แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ ดิฉันมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีนักธุรกิจหลั่งไหลเข้ามาลงทุนมากมาย เพราะว่าพวกเขามีความมั่นใจกับผู้นำและรัฐบาลของประเทศไทยในขณะนี้ ท่านประธานคะ Thailand Digital Valley จะไม่ใช่เพียงแค่การสร้างเพื่อลงทุนกันเองภายในประเทศเท่านั้น เพราะในขณะที่นายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปประชุมในประเทศต่างๆ ท่านได้ชักชวนให้นักธุรกิจเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเสมอ ดิฉันมีความยินดีและดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เห็นท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ได้เข้าพูดคุยกับบริษัทใหญ่ๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Apple Microsoft หัว Huawei Google Amazon และอีกหลายๆบริษัทชั้นนำให้เข้ามาสร้างฐานการผลิตในประเทศไทย ได้นำเสนอความเข้มแข็งของประเทศ สร้างความมั่นใจ เปิดโอกาสให้เกิดขึ้นกับนักลงทุน ซึ่ง Digital Wallet นี้ค่ะ จะสามารถรองรับการเติบโตที่กำลังจะมาถึงได้ และการเข้ามาลงทุนของบริษัทเหล่านี้ค่ะไม่เพียงว่าจะทำให้เกิดการค้าการลงทุนเท่านั้นแต่ยังเป็นการเรียนรู้โน้ตฮาวของบริษัทต่างๆเหล่านั้นด้วยดิฉันมั่นใจว่าหากรัฐบาลเดินหน้าทำโครงการนี้ให้สำเร็จในอนาคตเราจะเกิดการสร้างงานสร้างรายได้สอดคล้องกับนโยบายในเรื่องของการสร้างคนสร้างอาชีพพัฒนาบุคลากรเสริมสร้างทักษะด้าน ไอ ที ด้าน เอ ไอ ในประเทศให้เพิ่มมากขึ้นถือเป็นการเปลี่ยนแปลงบทบาทครั้งใหญ่จากรัฐอุปสรรคให้เป็นรัฐสนับสนุน ท่านประธานคะในปัจจุบันที่เทคโนโลยีมีความก้าวหน้าการติดต่อสื่อสารเป็นไปด้วยความสะดวกดิฉันอยากเห็นรัฐบาลได้นำความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดกับให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุด และแน่นอนค่ะค่ะว่าความสะดวกสบายเหล่านั้นต้องมาพร้อมกับความปลอดภัยรัฐบาลจะต้องมีระบบการป้องกันอาชญากรรมทางไซเบอร์ที่สมบูรณ์และมีประสิทธิภาพ จึงเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่รัฐบาลต้องสนับสนุนงบประมาณเพื่อการลงทุนด้านโครงสร้างดิจิทัล การสนับสนุนให้มีศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่หรือที่เราเรียกกันว่าศูนย์ บี ดี ไอ จะทำให้เกิดการเชื่อมต่อข้อมูลจากหลายๆหน่วยงานให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นการเชื่อมต่อข้อมูลของประชาชนที่ใช้สิทธิ์ สามสิบ บาท plus ที่บัตรประชาชนไปใบเดียวจะสามารถเข้ารักษาได้ทุกโรงพยาบาลและตอบโจทย์นโยบาย telemedicine การรักษาทางไกลที่แพทย์สามารถดูประวัติการรักษาของคนไข้ได้เพื่อการรักษาที่ถูกต้อง มันดีตรงนี้ค่ะเมื่อข้อมูลของเราเข้าไปอยู่ในระบบคลาวด์แล้วเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหันหรือเข้ารักษาแบบไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลแพทย์ก็จะมีข้อมูลของเราทันทีไม่ต้องรอให้ญาติไปเอาข้อมูลมาจากโรงพยาบาลเดิมถึงจะได้รับการรักษาอย่างที่เราประสบปัญหาอยู่ในปัจจุบันนี้ การจัดตั้งศูนย์นี้ให้สำเร็จจะช่วยลดความซ้ำซ้อนในการของงบประมาณในเรื่องของการศึกษาพัฒนาคลาวด์ของทุกกระทรวงได้ด้วยค่ะ ดิฉันอยากเห็นประเทศไทยนะคะมีคลาวด์กลางให้เกิดขึ้นจริงที่ทุกหน่วยงานของภาครัฐสามารถมาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อย่างปลอดภัยและเป็นระบบเดียวกันซึ่งสอดคล้องกับนโยบาย Go Cloud First ที่รัฐบาลดำเนินการอยู่ในขณะนี้ค่ะ หากได้รับงบประมาณที่เพียงพอจะสามารถรองรับความต้องการที่มีเพิ่มมากขึ้นได้รัฐบาลจะสามารถประหยัดงบประมาณในการซื้อระบบคลาวด์หรือเซิร์ฟเวอร์เฉพาะของแต่ละหน่วยงานได้มากถึงกว่าปีละพันล้านบาทค่ะ ท่านประธานคะการมีระบบคลาวด์เก็บข้อมูลแยกกันจะทำให้เป็นอุปสรรคในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลของประเทศซ้ำยังทำให้ข้อมูลกระจัดกระจายและมีค่าใช้จ่ายเกินความจำเป็นฉะนั้นแล้วการทำคลาวด์กลางของประเทศค่ะจะช่วยให้มีระบบการจัดเก็บข้อมูลที่มีขนาดใหญ่และสามารถมีความสะดวกในการที่จะนำมาใช้ต่อด้วยถือเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศนะคะที่กล้าคิดและจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบดิจิทัลของประเทศไทยให้ได้ ท่านประธานเองก็เคยอาจที่จะได้ยินว่าประเทศสิงคโปร์ประเทศเอสโตเนียได้พยายามมุ่งพัฒนาระบบดิจิทัลจนประสบความสำเร็จสามารถที่จะสร้างระบบเศรษฐกิจดิจิทัลได้เป็นผลทำให้ จี ดี พี ภายในประเทศเพิ่มขึ้นทุกปีดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่างประเทศเอสโตเนียนะคะเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วค่ะเคยเป็นประเทศที่มีรายได้ต่อหัวของประชาชนประมาณวันละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นแต่ในปัจจุบันค่ะรายได้ต่อหัวของชาวเอสโตเนียอยู่ที่ประมาณวันละ หนึ่งพันหกร้อย บาทเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะในขณะที่ประเทศไทยค่ะย้อนหลังกลับไปในช่วงเวลาเดียวกันเรามีรายได้ต่อหัวของประชาของประชากรพอๆกันนะคะแต่ในปัจจุบันรายได้ต่อหัวของคนไทยเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะแต่รายได้ต่อหัวของชาวเอสโตเนียสูงขึ้นต่างกันหลายเท่าเลยค่ะ เอสโตเนียนะคะได้พัฒนาประเทศจนเป็น e-governance ค่ะทุกๆธุรกรรมสามารถทำผ่านออนไลน์การติดต่อกับหน่วยงานของทางภาครัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเกิดการแจ้งการเสียชีวิตล้วนอยู่แต่ในระบบดิจิทัลทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งทำได้โดยโดยง่ายค่ะลดการเสียเวลาการเดินทางนะคะเสียเวลาเข้าคิวเสียเวลาในการจัดเตรียมเอกสารรัฐบาลสามารถลดต้นทุนด้านบุคลากรได้มหาศาลและสามารถนำงบประมาณมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในด้านอื่นๆให้ดีขึ้นได้การผลักดันให้เกิด Digital Government ให้เกิดขึ้นจริงค่ะจะทำให้เกิดการลดการทุจริตคอร์รัปชันในวงข้าราชการและการตรวจสอบก็จะสามารถทำได้โดยง่าย และจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นกับนักลงทุนต่างชาติสอดคล้องกับแนวความคิด Ease Doing Business ซึ่งเป็นการลดอุปสรรคในการลงทุนที่ดิฉันก็ทราบว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อแก้ไขปัญหาและอุปสรรคของกฎหมายที่ขาดความทันสมัยและไม่เป็นสากลทั้งในเรื่องการก่อตั้งธุรกิจและดำเนินธุรกิจดิฉันมั่นใจว่ารัฐบาลของเราจะสามารถบรรลุภารกิจการเป็นรัฐบาลดิจิทัลได้โดยเร็วด้วยการผสมผสานนโยบายของรัฐบาลค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ต้องการสนับสนุนให้ประชาชนคุ้นเคยกับระบบเศรษฐกิจดิจิทัลเตรียมความพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ท่านประธานคะในเรื่องที่ฉันขอฝากไปถึงทางท่านรัฐมนตรีนะคะนั่นก็คือการดำเนินการเรื่องของ Cell Broadcast ค่ะที่จะสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เตือนนะคะให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบถึงภัยพิบัติต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติเหตุด่วนเหตุร้ายนะคะซึ่งในเรื่องนี้มีความสำคัญมากดิฉันจึงขอให้ทางรัฐบาลได้สนับสนุนงบประมาณหรืออาจจะจัดสรรงบจากกองทุนต่างๆมาผลักดันให้สำเร็จให้ได้โดยเร็วค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะในฐานะที่ดิฉันเป็นสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยนะคะดิฉันยังขอยืนยันว่านโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายค่ะของกระทรวงคมนาคมนั้นได้สร้างความพึงพอใจให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยอยู่ในกรุงเทพนะคะไม่ใช่เฉพาะชาวกรุงเทพแต่ทุกๆคนที่อยู่ในกรุงเทพสามารถที่จะใช้นโยบายตัวนี้ได้แล้วก็อยากที่จะให้ ทางพี่น้องประชาชนนะคะได้สามารถลดภาระค่าใช้จ่ายสนับสนุนให้ประชาชนใช้ระบบขนส่งมวลชนมากขึ้นค่ะซึ่งหากรัฐบาลนะคะสามารถพัฒนาให้มี feeder ให้ประชาชนเข้าถึงได้สะดวกมากสบายมากขึ้นมีการเดินรถที่มีเวลาที่แม่นยำมากขึ้นดิฉันมั่นใจว่าจำนวนประชาชนจะมาใช้ระบบขนส่งมวลชนได้เช่นเดียวกันดิฉันอยากให้ประชาชนมีเงินในกระเป๋าเยอะขึ้นค่ะควบคู่ไปกับการมีคุณภาพชีวิตที่ดีและนี่เองนะคะก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลค่ะที่จะต้องพัฒนาระบบเศรษฐกิจแล้วก็หารายได้แหล่งใหม่ๆเพื่อที่จะนำรายได้เข้าสู่ประเทศเพิ่มมากขึ้นด้วยเพื่อความกินดีอยู่ดีของประชาชนเพื่อให้ประชาชนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี ในต่อไปค่ะท่านประธานคะการจัดทำงบประมาณในปีนี้นะคะจะสามารถเพิ่มขีดความสามารถเพิ่มกำลังการแข่งขันกับนานาประเทศในเวทีโลกได้ให้เราเข้าใกล้จุดหมายตามยุทธศาสตร์ที่เราได้ตั้งไว้อย่างเร็วที่สุดสุดท้ายนี้นะคะด้วยเหตุผลที่ดิฉันกล่าวมาและเวลาอันจำกัดดิฉันขอให้ความเห็นชอบในหลักการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ขอบคุณครับ